ราชินีพลิกสวรรค์ตอนที่121ต่อให้เหมือนเพียงใดก็ไม่ใช่อยู่ดี ขอเพียงหลีเอ๋ยยอมปกป้องข้าก็เพียงพอแล้ว กลับมาถึงจวนอ๋องลู่กลับมาถึงเรือนของตนเจียงหลีก็ยังวงเวียนอยู่ในคำพูดนั้นของลู่เจี้ย นายหญิงนายหญิงอวิซูที่สายใช้ข้างกายเรียกอยู่ 2-3 ครั้งถึงได้เรียกเจียงหลีที่ใจลอยไม่ได้สติให้ตื่นขึ้นจากภวังค์ความคิด อะไรหรือเจียงหลีสีหน้าสับสนมองไปทางอวิซู อวิซูถามอย่างสงสัยนายหญิงกำลังคิดอะไรอยู่หรือเจ้าข้าบ่าวเรียกนายหญิงตั้งหลายที อีกอย่างนายหญิงร้อนหรือเจ้าคะหน้าแดงมากเลยเจ้าค่ะ หน้าแดงหรือ เจียงหลีใช้สองมือประกบสองแก้มของตนอย่างว่องไวถูกอวิซูทักขึ้นมา นางถึงรู้สึกว่าแก้มของตนนั้นร้อนเผาจริงๆและคอยังแห้งผากไปหมด ไปเทน้ำมาให้ข้าแก้วหนึ่งเจียงหลีสงบสติอารมณ์แล้วเอ่ยปากสั่งอวิซูหันกลับแล้วเดินไป พอในห้องเหลือเพียงเจียงหลีคนเดียวนางถึงได้หงุดหงิดในใจให้ตายสิถูกคำพูดประโยคเดียวของเขาเย้าแหย่เอาเสียจนได้ ขอเพียงข้ายอมปกป้องเขาหรือข้าเพียงเห็นว่าเขาน่าเวทนา จึงได้เมตตากรุณาก็เท่านั้นจักรพรรดินีนางหนึ่งปากแข็งบ่นพึมพำไม่นานอวิซูก็ยกน้ำเดินเข้ามาส่งมาตรงหน้าเจียงหลี เจียงหลีรับมาดื่มไปอึกใหญ่หลังจากน้ำสะอาดไหลลงสู่ท้องนางถึงรู้สึกว่าความร้อนรุ่มในร่างกายตนนั้นหายไปบ้างแล้ว นายหญิงคืนนี้ในวังเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือเจ้าคะพระชายาให้คนส่งแก้วแหวนเงินทองผ้าผ่อนไหมแพรมามากมายบอกว่าแม่นางสร้างผลงานตอนอยู่ในวังล้วนแต่เพื่อตบรางวัลให้กับแม่นางเห็นว่าเจียงหลีสีหน้ากลับคืนเป็นปกติแล้วอวิซูก็อดถามขึ้นไม่ได้ เจียงหลีนิ่งอึ้งไปเหยียดตัวตรงเงยหน้าขึ้นมองโต๊ะในห้องมีของรางวัลหลายถาดจัดวางอยู่จริงๆแก้วแหวนเงินทองเหล่านั้นเปล่งประกายวาววับล้ำค่าราคาแพง ต้องบอกว่าพระชายาลู่นั้นช่างใจกว้างเสียจริง พระชายารับสั่งไว้ว่าท่านร่างกายผอมโซอ่อนแอเกินไปจากวันนี้ไปห้องครัวจะจัดเตรียมอาหารบำรุงแก่นายหญิงทุกวันนายหญิงจะต้องดื่มน้ำแกงยาตามเวลาบำรุงร่างกายเสียหน่อยอวิซูกล่าวเพิ่มอีก เจียงหลีมองนางอย่างประหลาดใจข้าอ่อนแอหรือ นางสามารถทุบตีองค์หญิงรัชชูจนเป็นสภาพเช่นนั้นได้ยังเรียกว่าอ่อนแออยู่หรืออวิซูมองสังเกตนางอย่างละเอียดถี่ถ้วนพยักหน้าอย่างจริงใจ เจียงหลีหมดคำพูดชะงักค้างไปก็ได้หักมองเพียงรูปร่างของนางแล้วนางก็จำเป็นต้องบำรุงจริงๆรูปร่างอันน่าภาคภูมิของข้าเมื่อไรเจ้าจะกลับมาเจียงหลีอดครวญอยู่ในใจแววตาหมดหวังและเฝ้ารอ ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าอันเร่งรีบก็ลอยมาจากด้านนอก เจียงหลีดวงตาแข็งค้างไปลางไม่ดีลอยขึ้นมาจากก้นบึ้งของหัวใจนางและอวิซูมองไปนอกประตูพร้อมกันก็ได้เห็นอวิเฉินวิ่งล้มลุกคลุกคลานกระโจนเข้ามา นายหญิงนายน้อยรับสั่งว่าให้นายหญิงรีบไปปรนนิบัตินายน้อยเข้านอนเจ้ากะอวิเฉินคุกเข่าลงกับพื้นเงยหน้าขึ้นมองเจียงหลี ปรนนิบัติเข้านอน เจียงหลีอึ้งชะงักไปทันใดรีบลุกขึ้นลืมใส่รองเท้ารีบร้อนวิ่งออกไป นี่นายหญิงรองเท้ารองเท้าอวิซูรีบหยิบรองเท้าของเจียงหลีแล้วรีบร้อนวิ่งตามไป ลู่เจี้ยเกิดเรื่องแล้วจะต้องอาการกำเริบอีกเป็นแน่ขณะที่วิ่งไปทางเรือนของลู่เจี้ยนั้นในใจของเจียงหลีก็คาดเดาความจริงเกี่ยวกับเรื่องปรนนิบัติเข้านอนนี้ออก ทุกวันนี้ฉลากกำกับบนตัวนางนั้นก็คือสาวรับใช้อุ่นเตียงนอน แต่ในความเป็นจริงแล้วเพียงเพื่อปกปิดความจริงเท่านั้น หากไม่มีความจำเป็นแล้วลู่เจี้ยจะไม่เรียกตัวนางเช่นนี้ แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆเมื่อเจียงหลีพุ่งเข้าเรือนของลู่เจี้ยสาวใช้และบ่าวติดตามในห้องต่างก็ถูกไล่ให้ถอยออกไปก่อนแล้วบนเตียงใหญ่หลังม่านตาข่ายนั้นมีเงาคนส่ายไปมา หลีเอ๋อมานี่ในน้ำเสียงอดกลั้นของลู่เจี้ยมีความสั่นเครืออยู่เล็กน้อย ความเจ็บปวดที่สามารถทำให้คนเช่นเขาแทบจะทนไม่ไหวเจียงหลีนั้นนึกไม่ถึงอย่างสิ้นเชิง นางไม่ได้ลังเลใดๆเปิดม่านตาข่ายออกแล้วเข้าไปในเตียงใหญ่ บนเตียงนั้นลู่เจี้ยใส่เพียงเสื้อชั้นในคอเสื้อคลายออกผมดกดำปล่อยสยายสีผิวซีดขาวจนแทบจะโปร่งใสขนาดริมฝีปากที่ควรจะแดงยังซีดขาวไป หน้าผากแก้มและผิวที่โผล่ออกมาข้างนอกของเขานั้นมีเหงื่อเกาะตัวเป็นชั้นบางๆชั้นหนึ่ง เห็นเจียงหลีเข้ามาลู่เจี้ยเผยรอยยิ้มออกมาเล็กน้อยเขาฝืนยกมือขึ้นโบกมือให้นางมานี่ เจียงหลีนั่งคุกเข่าตรงหน้าในดวงตาอันสุกสว่างนั้นผสมปนเปไปกับความกังวลท่านเป็นอย่างไรบ้าง มุมปากที่สั่นเทาของลู่เจี้ยนั้นยังคงคาบรอยยิ้มเอาไว้อยู่ในดวงตาใสวาวดั่งเครื่องแก้วคู่นั้นเต็มไปด้วยความอ่อนโยนที่ไม่มีวันมลายเขากางสองแขนออกให้เจียงหลีกล่าวเสียงแผ่วเบากับนางหลีเอ๋อเข้ามาในอ้อมอกข้า เจียงหลีอึ้งไปแต่มิอาจต้านทานความเย้ายวนนี้ได้จึงกระโจนเข้าอ้อมอกของเขาเพียงแต่ นางคอยย้ำเตือนถึงความอ่อนแอของเขาในขณะนี้จึงได้ควบคุมยั้งแรงเอาไว้ เมื่อเพิ่งเข้าไปในอ้อมอกของเขาเจียงหลีก็รู้สึกได้ว่าชายหนุ่มนั้นเก็บสองแขนเข้ากอดตนไว้ในอ้อมอกแน่นนางรู้สึกถึงพลังที่คอยทำร้ายร่างกายของชายหนุ่มนี้กำลังถูกตนดึงดูดเข้าไปและยังรู้สึกถึงความหนาวเหน็บและสั่นเทาที่ส่งผ่านสองแขนของชายหนุ่มที่โอบตนไว้แน่นอีกด้วย ลู่เจี้ยนางตะโกนชื่อชายหนุ่มออกมาในน้ำเสียงนั้นมีความรู้สึกที่ซับซ้อนอยู่เล็กน้อย กลัวจะเสียของจึงได้สั่งให้คนไปเรียกเจ้ามาเสียงแผ่วเบาของลู่เจี้ยลอยลงมาจากบนหัวของนาง ร่างกายของเจียงหลีเหม่อชะงักไปชั่วขณะเงยหน้าขึ้นจากอ้อมกอดของเขาแล้วมองไปทางเขา ลู่เจี้ยมองลงมองดูความประหลาดใจในสายตาของนางในดวงตาก็แฝงไปด้วยรอยยิ้มเขายื่นนิ้วเรียวยาวออกมาจิ้มไปบนปลายจมูกอันสูงโด่งของนางเบาๆในเมื่อพลังนี้มีประโยชน์กับเจ้ามอบให้เจ้าจะเป็นไรไปอีกอย่างยังสามารถบรรเทาความเจ็บปวดของข้าได้อีกยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ทันใดนั้นเจียงหลีไม่รู้ว่าตนควรจะพูดอะไรความซาบซึ้งอย่างน่าประหลาดนี้ลุกลามไปทั่วขั้วหัวใจของนาง แต่ทว่าคำพูดต่อมาของลู่เจี้ยนั้นกลับทำให้ความซาบซึ้งของนางนี้แตกสลายเป็นผุยผง ฝึกฝนเนตรญาณอย่างตั้งใจเจ้าต้องรีบเติบโตในอนาคตข้ายังต้องการการสนับสนุนจากเจ้าอยู่ ข้าจำได้ไม่ต้องจงใจเตือนสติข้าท่านรู้หรือไม่ว่าทำเช่นนี้ช่างทำลายบรรยากาศเสียจริงเจียงหลีสีหน้าโกรธงอนกล่าวกัดฟัน ลู่เจี้ยหัวเราะไร้เสียงมืออันใหญ่นั้นกดศีรษะเจียงหลีมาแนบชิดกับหน้าอกของตนไม่ให้นางเห็นความโดดเดี่ยวและสิ่งที่ซ่อนเร้นในดวงตาของเขา ความรู้สึกได้ก่อกำเนิดแล้วแต่กลับไม่อาจมีจุดจบที่งดงามได้แล้วจะให้นางรับรู้ไปใหญ่ รอยยิ้มอันขมขื่นพัดผ่านมุมปากลู่เจี้ยไปแล้วก็ฟื้นคืนท่าทางสงบจิตสบายใจในทันที คืนนี้เจียงหลีนอนหลับไปในอ้อมกอดของลู่เจี้ย อาจเป็นเพราะดึงดูดพลังนั้นมาทั้งคืนเมื่อนางตื่นขึ้นมา ก็พบว่าระดับการฝึกเนตรญาณของตนนั้นกลับเพิ่มขึ้นเป็นหลิงซื่อระดับ9แล้ว อีกยังมีคุณสมบัติพอที่จะดูดวิญญาณยุทธดวงที่2แล้วด้วย ยิ่งไปกว่านั้นในพื้นที่ที่ว่างเปล่านั้นเสี่ยวหมีเจี้ยจือก็ยอมรับเจ้านายแล้วในที่สุดนั่นก็หมายความว่านางไม่จำเป็นต้องเข้าสู่เสี่ยวหมีเจี้ยจือผ่านพลังในตัวลู่เจี้ยอีกต่อไป ต่อจากนี้ไป นางสามารถเข้าถึงเสี่ยวหมีเจี้ยจือได้ด้วยตนเอง เพียงแต่ผลสืบเนื่องที่เกิดขึ้นเดือนละครั้งนั้นยังคงต้องอาศัยยาขนานดีอย่างลู่เจี้ยนี่ บำรุงฟื้นฟูอยู่ที่เรือนพระชายาลู่ได้10 กว่าวันเจียงหลีก็ถูกลู่เสวียนพาออกตำหนักไปบอกว่าจะพานางไปเที่ยวที่แห่งหนึ่ง และตอนที่พบกับลู่เสวียนนั่นเอง นางถึงได้รู้ว่าเจ้าเด็กดื้อนั่นถูกลงโทษให้คุกเข่าในศาลประจำตระกูล ต่อมาเพราะพระชายาลู่ขอร้องไว้จึงได้ปล่อยออกมาก่อน เมื่อออกมาได้เจ้านี่ก็เริ่มอยู่ไม่สุขขึ้นมาทันที หลียะโถเร็วเข้าไปช้าก็ไม่มีเรื่องสนุกให้ดูแล้วระหว่างทางลู่เสวียนเร่งเร้าไม่หยุด เจียงหลีเอามือไขว้หลังเดินตามไปอย่างสบายใจไม่รีบร้อน ทันใดนั้นคนชุดแดงผ่านไปอยู่ไกลๆสีสันสดใสดั่งพระอาทิตย์นั้นทำสายตานางแข็งชะงักไป ฮ่าฮ่าใช้ทองพันแท่งเพื่อแลกกับรอยยิ้มของสาวงามเรื่องเช่นนี้จะขาดค่าไปได้อย่างไรเสียงอันบ้าบิ่นนั้นลอยมาจากบนฟ้า ฉินเทียนอีเจ้าหมอนั่นมาแล้วจริงๆลู่เสวียนกัดฟันกล่าวอย่างโกรธแค้น เจียงหลีหัวเราะออกมาทันใดถอนหายใจแล้วพูดพึมพำว่าต่อให้เหมือนเพียงใด แต่อย่างไรเสียก็ไม่ใช่อยู่ดีใช่ว่าแค่สวมชุดสีแดงทั้งตัวบ้าบิ่นดื้อรั้นแล้วจะเป็นชิงเกอได้